ติดแก๊สแล้วปัญหาเยอะ ดูแลยาก จริงไหม อย่าเพิ่งคิดว่าการติดแก๊สมันปัญหาเยอะ ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้
เพิ่มสินคาร์เซอร์วิส ศูนย์บริการรถยนต์ แก๊สครบวงจร
ใครว่า Teana J32 ติดแก๊สแล้วจุกจิก ไฟโชว์ เครื่องสั่น ลืมภาพจำเหล่านั้นไปได้เลยครับ คลิปนี้มาดูสูตรลับจับคู่ เริ่มต้นด้วยชุดแก๊ส LPG Tech เสิร์ฟคู่พร้อมกับหัวฉีด Voltec ติดแล้วจบ วิ่งเนียนกริบ Nissan Teana J32 รถยนต์ที่ได้รับฉายาว่าเรือสำราญบนบก ด้วยความนุ่มนวลเงียบ และหรูหราที่หาตัวจับยากในยุคเดียวกัน แต่สิ่งที่มาพร้อมกับความสบาย คืออัตราการบริโภคน้ำมันที่ดุเดือด โดยเฉพาะในเครื่องยนต์ V6 2.5 ลิตร วันนี้เพิ่มสินคาร์เซอร์วิสมีทางออกที่คุ้มค่ามานำเสนอครับ ด้วยการติดแก๊ส LPG เพื่อช่วย save เงินในกระเป๋า แต่ยังคงความนุ่มเงียบและอัตราเร่งของเครื่อง V6 ไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เริ่มที่สมองกลอัจฉริยะ หรือกล่อง ECU จากค่าย LPG Tech แบรนด์ดังจากยุโรป และจับคู่มากับหัวฉีดสุดอึดอย่าง Voltec ไฮไลท์สำคัญคือระบบของกล่อง LPG Tech ที่มาพร้อมฟีเจอร์ปรับจูนอัตโนมัติแบบ Real Time 3D ระบบนี้จะช่วยอ่านค่าการจ่ายน้ำมันของรถ และปรับจูนการจ่ายแก๊สให้สมดุล ตลอดการขับขี่ ซึ่งจำเป็นมากสำหรับ Nissan Teana ที่ระบบเซ็นเซอร์มีความไวสูง ช่วยให้เครื่องยนต์เดินเรียบ นิ่ง และลดปัญหาไฟรูปเครื่องโชว์กวนใจครับ ต่อมาเป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นของสวิตช์แก๊สสุดสะดวก เมื่อใช้งานสามารถสตาร์ทรถได้เลย จะเห็นว่าไฟที่สวิตช์แก๊สจะกระพริบ ให้เร่งรอบเครื่องขึ้นไปที่ประมาณ 1,500 รอบ จะเห็นว่าจากไฟที่กระพริบจะกลายเป็นไฟติดค้าง หมายความว่าระบบแก๊สพร้อมสำหรับการใช้งานแล้ว แต่ถ้าหากผู้ขับขี่รู้สึกผิดปกติ หรือมีกลิ่นแก๊ส สามารถกดปิดสวิตช์เพื่อหยุดการใช้งานของระบบแก๊ส และกลับสู่โหมดน้ำมัน เมื่อใช้งานระบบแก๊สเสร็จสามารถดับเครื่องยนต์ปกติได้เลย ผลลัพธ์ที่ได้คือรถหรูที่ขับนุ่มเหมือนเดิม แต่จ่ายค่าน้ำมันน้อยลงกว่าครึ่ง ติดตั้งมาตรฐานงานเนี้ยบ ปลอดภัย ต้องเพิ่มสินคาร์เซอร์วิส